สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพามาเยี่ยมชมตึกใหม่เอี่ยมอิงบนถนนแจ้งวัฒนะฝั่งขาเข้าค่ะ ชื่อโครงการว่า Niche Mono แจ้งวัฒนะนะคะ เป็นโครงการของเสนา Development ค่ะ ที่ร่วมทุนกับบริษัทฮันคิวฮันชินนะคะ โครงการเนี่ยเพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะคะ location คือดีมากค่ะ ห่างจากตัว เอ็ม อาร์ ที สายสีชมพูนะคะ เพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ชื่อสถานีว่าสถานีศรีรัชค่ะ ใครที่ทำงานบริเวณศูนย์ราชการนะคะ โรงพยาบาล World Medical หรือว่า ที โอ ที นะคะ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ขับรถเพียงแค่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ใครที่ขึ้นทางด่วนนะคะ ก็ใกล้บริเวณทางด่วนในชื่อว่าอุดรรัตยาค่ะ ใกล้บริเวณเมืองทอง หรือใครจะขับเข้าเมืองออกเมืองไปฝั่งนนทบุรีก็สะดวกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้ามาเยี่ยมชมข้างในกันดีกว่าค่ะ ตามมาค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในส่วนของห้องไซส์ ยี่สิบแปด ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอนแล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ห้องที่เราให้นะคะ สามารถอยู่กันได้แบบ สอง คนแบบสบายๆเลยค่ะ โครงการนะคะเราให้ในส่วนของ built-in แบบนี้ให้ครบทั้งห้องเลย ขออนุญาตอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ก็คือบริเวณโซนนี้จะเป็นโซนเก็บของโซนเก็บรองเท้านะคะ ที่สำคัญเรามีกระจกแบบนี้ที่สามารถที่แบบเออเช็คดูว่าตัวเองอะสวยหรือยังหล่อหรือยังนะคะ ครบหมดเลยมีเป็นที่วางในส่วนของที่ดูดฝุ่นด้วยนะคะ ในห้องเนี่ยนอกจากที่จะให้ในส่วนของ built-in ตรงนี้นะคะ เราให้ชั้นวางทีวี โซฟาที่มีความพิเศษนะคะ นี่มีสามารถเก็บรีโมท เก็บ magazine หรือจะแอบเงินก็ได้ <laughs> ถ้าแล้วก็ในห้องตรงนี้นะคะ เรามีในส่วนของโต๊ะทานข้าวเก้าอี้ทานข้าวสองตัวนะคะ ห้องนอนกับห้อง living เนี่ยเราจะกั้นไปด้วยกระจกนะคะ ประมาณบานเลื่อนสองบาน เราเข้ามาดูห้องนอนกันดีกว่าค่ะ ห้องนอนนะคะจะให้เป็นในส่วนของเตียง ห้า ฟุต แล้วก็ตู้เสื้อผ้า หนึ่ง ตู้ แต่ความพิเศษตู้เสื้อผ้าเนี่ยไม่ได้เป็นตู้เสื้อผ้าแบบกลโกรนนะจ๊ะ นี่เราแบ่งสัดส่วนไว้แล้วว่าสามารถที่จะเก็บพวกแบบชั้นในของกระจุกกระจิกแบบนี้สร้อยอะไรต่างๆ ได้ที่สำคัญเรามีในส่วนของที่แขวนพวกเข็มขัดเอ่อเน็กไทกระเป๋าอะไรแบบนี้ค่ะ สามารถเก็บไปได้ แล้วก็มีช่องใส่ของพวกกระเป๋าเดินทาง หรือว่าเสื้อผ้าที่เราไม่ได้ใช้บ่อยไว้ข้างบนก็ได้ค่ะ ความแตกต่างนะคะของโครงการของเรากับโครงการอื่นๆเลยก็คือในส่วนของกระจกค่ะ ห้องอื่นๆ หรือโครงการอื่นๆเนี่ยเขาแบบ ส่วนมากเขาจะไม่ได้ให้กระจกบริเวณด้านล่างตัวนี้ เขาจะให้เป็นเหมือนเป็นผนังฉาบเรียบสีขาวค่ะ แต่โครงการของเราใจป้ำค่ะ และอยากให้ห้องของเรามันดูโล่งมันดูโปร่งนะคะ นี่แล้วก็เลยมีกระจกแบบนี้ให้เต็มบานทำให้คุณสามารถมอง take view นะคะ แบบ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ได้เต็มจุใจ เดี๋ยวเรามาสู่ในส่วนของดูในส่วนของห้องครัวกันดีกว่าค่ะ ครัวเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่เป็นลักษณะแบบครัวปิดค่ะ เรานะคะจะให้ในส่วนของ built-in ข้างในค่ะ ก็คือชุด hob ชุด hood แบบนี้ให้เป็นของยี่ห้อแฟงเก้นะคะ แล้วก็มีที่ท่วงทุ่นแรงแบบนี้ค่ะสำหรับผู้หญิงสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เนาะวางของแบบนี้สะดวกสบายค่ะ มีที่วาง iPad นะคะ เวลาเราดูสูตรกับข้าว แบ่งชั้นช้อนส้อมจานมีดทุกอย่างครบหมดแล้วค่ะ แล้วก็โซนข้างนอกนะคะ ก็คือโซนระเบียงเนี่ย สามารถวางเครื่องซักผ้า แล้วก็ระเบียงของเรานะคะ ค่อนข้างมีขนาดใหญ่กว่าที่อื่นเลย เพราะว่าเราให้กระเบื้องเนี่ยประมาณแบบสามแผ่นครึ่ง เอาเก้าอี้มาวางแบบจิบกาแฟยามเช้าก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องน้ำกันดีกว่านะคะ ห้องน้ำนะคะก็คือเป็นขนาดสัดส่วนที่กำลังเหมาะเจาะสำหรับห้องมากๆเลยค่ะ เราใส่ใจนะคะ ถ้าเกิดมีผู้สูงอายุที่อยู่ภายในห้องเนี่ย ก็จะมีเหมือนเป็นที่นั่งค่ะบริเวณ shower นะคะ ฉากกั้นอาบน้ำเราให้ด้วยเช่นกันค่ะ ใครที่เห็นห้องนี้นะคะ แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันชอบมาก นี่คือเป็นแบบห้องในฝันของฉันเลย ฟังค่ะฟังเรานะคะมีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ราคา หนึ่งจุดแปดห้า ล้านค่ะ อยู่ชั้น ยี่สิบ วิวสระว่ายน้ำวิวไม่บล็อกเลยนะคะ ใครที่สนใจห้องราคา หนึ่งจุดแปดห้า ล้าน รีบติดต่อเรามาเลยนะคะ กล้าการันตีเลยค่ะว่าราคาเนี้ยถูกที่สุดแล้วค่ะ ในบริเวณย่านแจ้งวัฒนะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องอื่นกันดีกว่าค่ะ ตามมาค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในไซส์ สามสิบเอ็ด ตารางเมตรค่ะ คือ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ ของที่โครงการนิชโมโนแจ้งวัฒนะค่ะ layout ของไซส์ สามสิบเอ็ด เนี่ยจะมีความแตกต่างกับไซส์ ยี่สิบแปด นะคะ ก็คือห้อง สามสิบเอ็ด เจอเข้ามานะคะ จะเจอในส่วนของห้องครัวก่อน จะกั้นนะคะไปด้วยกระจก สาม ตอนค่ะ ระหว่างห้อง living กับห้องครัวนะคะ ไม่ให้กลิ่นคุณทำกับข้าวเนี่ยออกไปบริเวณห้อง living ค่ะ living นะคะจะมีระเบียงค่ะ ที่จะมีขนาดยาว แล้วก็กว้างกว่านะคะ ในส่วนของห้องไซส์ ยี่สิบแปด ตารางเมตร ห้องนอนนะคะกับห้อง living เนี่ยจะกั้นไปด้วยกระจก สาม ตอนค่ะ พอมันกั้นด้วยกระจกเนี่ยมันทำให้ห้องมันรู้สึกว่ามันกว้างมันโล่งกว่ามากๆเลยค่ะ แล้วก็เตียงเราให้เป็นเตียง หก ฟุตเลยนะคะ อยู่กันแบบสบายๆได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของไซส์ สามสิบเอ็ด เนี่ยจะอยู่ในห้องนอนนะคะ เป็นขนาดที่กำลังเหมาะสมค่ะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ ไม่เสียพื้นที่ห้อง แล้วก็ตู้เสื้อผ้านี่คือไฮไลท์ของไซส์ สามสิบเอ็ด เลยค่ะ เราให้เป็น สอง ตู้เลยนะคะ อันนี้จะมีลักษณะที่คล้ายๆกับไซส์ ยี่สิบแปด ค่ะ แต่มันจะมีความแตกต่างคือบริเวณนี้ค่ะ นี่ เราจะมีในส่วนของโซนแยกผ้าที่ใช้แล้วกับยังไม่ใช้นะคะ แล้วก็บริเวณนี้สามารถที่จะเก็บของเก็บเสื้อผ้าเก็บกระเป๋าเดินทางแบบนี้ได้เพิ่มเติมค่ะ แล้วเราก็จะมีกระจกแบบนี้เป็นโซนแต่งตัวนะคะ ได้ครบทั้งห้องไม่ต้องซื้ออะไร built-in อะไรมาเพิ่มเติมแล้วนะคะ เพราะที่เราให้แบบนี้คุณสามารถอยู่ได้สบายๆเหมือน feel แบบอยู่บ้านเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะคะเรามีราคาพิเศษค่ะ ก็คือราคา สองจุดสองห้า ล้านบาทค่ะ อยู่ชั้น สิบ นะคะ วิวไม่บล็อกเลย ราคานี้มีแค่ห้องนี้ห้องเดียวเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจห้อง สามสิบ ตารางเมตร สองจุดสองห้า อยู่ชั้น สิบ อย่าลืมติดต่อเรามาเลยนะคะ ช้าหมดอดนะคะ บ๊ายบายค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในห้อง สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ ขนาด ห้าสิบสาม ตารางเมตรของที่โครงการนะคะ ความพิเศษของที่เนี่ยมีทั้งหมด ห้า อย่างด้วยกันค่ะ เริ่มต้นที่อย่างแรกนะคะ ก็คือห้องนอนใหญ่และห้องนอนเล็กเนี่ยค่ะ มันมีขนาดใหญ่พอๆกัน มันไม่เหมือนโครงการอื่นนะคะ ที่ห้องนอนเล็กอ่ะก็คือเล็กสมชื่อ วางเตียงได้แค่แบบกระจุกกระจิกมากๆเลย แต่ที่เนี่ยวางเตียง ห้า ฟุตได้สบายๆนะคะ ข้อดีอย่างที่สองก็คือเราให้ walk in closet ทั้งหมด สอง ห้อง หมายความว่าห้องนอนเล็กเนี่ยคุณสามารถใช้งานกับมันได้จริงๆ ไม่ใช่วางเป็นห้องเก็บของหรือห้องรีดผ้า อย่างที่สามนะคะ ก็คือห้องน้ำค่ะ เราให้ห้องน้ำนะคะ สอง ห้องด้วยกัน โดยที่แยกกันใช้ได้สบายๆเลย ห้องนอนใหญ่จะมีห้องน้ำในตัว ห้องนอนเล็ก ห้องน้ำจะอยู่นอกห้องนอน ซึ่งแขกก็สามารถใช้บริเวณห้องนอนเล็กได้นะคะ อย่างที่สี่ค่ะคือห้องนอนใหญ่นะคะ เราให้กระจกที่เต็มบานยาวจนไปถึงบริเวณด้านข้าง ทำให้ห้องมันดูโปร่งโล่งสบายมากกว่าที่เคยค่ะ และอย่างที่ห้านะคะ ก็คือบริเวณ living ค่ะ เราให้ living ที่มีขนาดใหญ่โปร่งนะคะ Family นะคะ สามารถใช้เวลา take time มาอยู่บริเวณตรงนี้ได้อย่างเหมาะสมค่ะ หลังจากที่เราดูห้องไปแล้วอ่ะจะบอกว่าราคาที่เนี่ยเรามีราคาห้องหลุดมาหนึ่งห้องนะคะ คือราคา สี่ ล้านบาท อย่าไปบอกใครเยอะนะคะ เดี๋ยวคุณอดค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่ ล้านบาท ห้าสิบสาม ตารางเมตรคุณอยู่ชั้น สิบ นะคะ ห้องนะคะเป็นอยู่บริเวณห้องมุมโปร่งโล่งสบายเป็นห้องที่หลุดมาอยู่หนึ่งห้อง ใครที่สนใจอย่าลืมติดต่อเรามาเลยค่ะ เพราะมันมีแค่ห้องเดียวเท่านั้นนะคะ ราคาแค่ สี่ ล้านบาทเท่านั้นค่ะ เมื่อกี้เราไปดูตึกแล้วไปดูส่วนกลางห้องตัวอย่างมาทุกคนว่ามันสวยแล้วก็ชอบกันใช่ไหมคะ เรานะคะมีดีมากกว่านี้อีกนะ คอนเซปต์ของโครงการของเราก็คือ recharging your digital life หมายความว่าเราใช้ดิจิตอลอะค่ะ มาทำให้ชีวิตของคุณอะมันง่ายมากยิ่งขึ้น เริ่มต้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนอะมาหาคุณแล้วแบบคุณไม่รู้ว่าเพื่อนจะมาเมื่อไหร่แล้วแบบไม่อยากเสียเวลามาต้องมานั่งรอ คุณแค่ให้ คิว อาร์ code ของคุณนะคะให้แก่เพื่อน เพื่อนสามารถใช้ คิว อาร์ code นี้นะคะ เข้ามาเริ่มต้นแต่บริเวณไม้กั้นตรงบริเวณรถยนต์นะคะ ถัดเข้าไปบริเวณลิฟต์แล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปเจอห้องเคาะเคาะเคาะห้องคุณได้เลย โดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลา นั่งตากแอร์ชิลๆอยู่บนห้อง และอย่างที่สองนะคะ โครงการของเราอ่ะมีโซลาร์เซลล์ค่ะ ที่เป็นแผงใหญ่โตอยู่บริเวณ rooftop ข้างบนเนี่ย ค่าส่วนกลางเราก็เลยถูกค่ะ เพียงแค่ สามสิบเก้า บาทต่อตารางเมตร ซึ่งย่านเนี้ยเขาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า บาทต่อตารางเมตรนะคะ คุณก็ประหยัดค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยที่มันเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนของระยะยาว save cost ได้เยอะเลยค่ะ ใครที่สนใจโครงการเราราคาเริ่มต้นที่เราบอกไปแล้วนะคะ อยู่แค่ หนึ่งจุดแปดห้า ล้านบาทค่ะ ของไซส์ ยี่สิบแปด ตารางเมตร ส่วนไซส์ สามสิบเอ็ด ตารางเมตรนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองจุดสองห้า ค่ะ แล้วก็ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ห้าสิบสาม ตารางเมตรนะคะ ราคาของเรานะคะจะอยู่แค่แค่ สี่ ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจนี้ค่ะ ติดต่อมาช่องทางข้างล่างของเราตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าห้องแต่ละห้องที่เราพูดไปเนี่ยมันมีจำกัดแล้วมีแค่เพียงห้องเดียวเท่านั้น อย่าช้านะคะ เพราะมันจะหมดเร็วมากๆค่ะ ยังไงวันนี้ทาง AcuteRealty ของเราขอขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ